เจอกับวานอนพิฆาตครับผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเวลาการแข่งขันในช่วงโควิดนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะปลดล็อกมาแล้วสักนิดนึงให้จัดการแข่งขันได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะพยายามอยู่คือการเว้นระยะห่างการจับมือเป็นสิ่งหนึ่งที่เรา
วอร์ม 2นาทีนะครับผม
ใช่
คอยเตือนตลอดแต่ว่าถ้าเกิดเห็นบางทีนักกีฬาเขาดีใจและสัมพันธ์เป็นความลืมโดยความเคยชิน
ลืมครับ คือเคยชินครับใช่ครับเคยชินจริงๆครับ
ใช่ครับแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยวจะสงสัยเอ๊ะทำไมบางคนถึงไม่จับมือกันนี่เป็นสิ่งที่เราจะพยายามแล้วพยายามอีกในการเตือนอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดได้ยินเนี่ยกรรมการจะคอยเตือนตลอดแม้กระทั่งทีมเดียวกันเองนะครับ
ใช่ครับ
มาดูกันนะครับนี่คือคู่สุดท้ายนะครับวัยรุ่นรังสิตครับหลายๆคนถามถึงแล้วถามถึงอีกครับ
แชมป์เก่าครับผม
สนามนี้เขามาแล้วครับนี่แหละครับกอเรียชลบุรีครับคู่กับนี่ครับโกมลครับ โอ้โกมลผอมลงไปเยอะเลยนะ
ถ้าใครมี Facebook ส่วนตัวของเจ้าตัวเนี่ยเจ้าตัวถือว่าทำร่างกายดีนะช่วงนี้นะครับผมมีตื่นซ้อมมีตื่นวิ่งนะครับ
ครับ
ทำให้น่าจะผอมลงจากแมตช์ที่แล้วจริงครับตอนที่ใส่เสื้อเหลืองๆแล้วตอนนั้นนะครับที่แข่ง
ครับ ใช่ครับ
ท้วมกว่านี้เยอะเลยนะครับผม
ครับ
คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าทางฝั่งของรุ่นน้องนะครับ อย่างวานอนพิฆาตเนี่ยวันนี้ ที่ตัวทำหน้าซ้ายนะครับผมทรงพลภูขำนะเจ้าเตยนะครับผมก็เคยมาได้แชมป์ในรายการเราเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ในประเภทรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับผมตอนนั้นนะครับยืนคู่กับน้องปาล์ม
เยาวชน ครับ
นะครับส่วนวันนี้ครับนี่ครับคนนี้ครับเจ้าหลอดมะขามครับนี่ก็นามสกุลมะขามเหมือนกันนะครับผม
ครับ
มาจากบ้านมะขามจังหวัดขอนแก่นนะครับผมคนนี้นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นคู่เวิร์กนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่คนละโรงเรียนคนละจังหวัดนะครับแต่เวลาเล่นกีฬาเขตเนี่ยเล่นด้วยกันนะครับ
ครับสำหรับทางด้านเกียรติประวัติของทีมเดียนหอมนะครับ กรกฎกบลภพนะครับตัวเลี้ยนะครับก็เหรียญทองประเภทคู่กีฬามหาวิทยาลัยครับ3 ปีเลยนะครับ2557 58 59นะครับแล้วก็ชนะเลิศแล้วก็คู่ชายชิงถ้วยพระราชทานนะครับสมเด็จพระเทพครับครั้งที่ 28 แล้วก็ครั้งที่ 30 แล้วก็ครั้งที่31ครับเป็นแชมป์ประเทศไทย3 ปีนะครับเหรียญทองมหาวิทยาลัยอาเซียนนะครับประเภททีมคู่นะครับณประเทศสิงคโปร์ครับพ.ศ. 2559ครับแล้วก็เหรียญทองประเภทคู่กีฬามหาวิทยาลัยครับพ.ศ. 2563 และแชมป์สถิตก็ทุกแมตช์บายไทเบนะครับประเภทชายคู่ฟรีสไตล์ปีที่ผ่านมานี่เองครับครั้งที่1ครับส่วนโกบลต้นชาลีครับเหรียญทองประเภทคู่ครับกีฬามหาวิทยาลัยครับครั้งล่าสุดนะครับ ปีพ.ศ. 2563 และแชมป์สถิตก็ทุกแมตช์บายไทเบนะครับประเภทชายคู่ฟรีสไตล์ปี 2563 ครับก็เมื่อปีที่แล้วเองครับเป็นแชมป์เก่านะครับ
คู่นี้ต้องบอกว่าเคยเจอกันมานะครับผมในแมตช์นะครับแต่ก็ ที่อำเภอพลนะครับผม
ครับนี่คือ
งานงิ้วที่อำเภอพลนะครับ
อาจารย์รพินแตงโตครับผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับ และนี่คือผู้ช่วยผู้ตัดสินครับอาจารย์รุ่งโรจน์ไกลวงศ์ครับ
แต่ว่าวันนั้นที่เจอเนี่ยทางฝั่งของน้องๆเนี่ย เป็นพี่บอลคุมให้นะครับศรีสันอนุรุณคุมให้กับยกให้กับน้องทรงพลภูขามน้องเตยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผู้เล่นสำรองก็เป็นน้องหลอดนะครับ
ทดเวลา นักกีฬายืนเส้น
มาดูครับ 21 แต้มครับ
แต่วันนี้เนี่ย ดาวรุ่งลงเองเลยนะครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันระหว่างทีมเนียมหอมกับวานรพิฆาต วานรพิฆาตส่งนักกีฬาเข้าที่ครับ
เอาละครับสำหรับสโมสรวานรพิฆาตก็มีครูหนุ่มครับอาจารย์วรวุฒิบำเพ็ญนะครับเป็นผู้จัดการทีมครับส่วนผู้ฝึกสอนเป็นอาจารย์สกุลชัยดับโศกครับแล้วก็ อาจารย์เต๋าพิเชษคงอามาตย์นะครับ
ใช่ครับ คุณหนุ่มนี่ก็เป็น
สองทีมพร้อม เริ่ม
เจ้าของสโมสรนะครับวานรพิฆาตนะครับ
0-0
รวมถึงถ้าใครทราบรู้จักภูตะวันอภิรักษ์นี่ก็เป็นหนึ่งคนที่ช่วยสอนภูตะวันและอภิรักษ์เลยนะครับ ที่ส่งมาให้กับท่าขอนยางนะครับที่อาจารย์หน่องนะครับ
เนียมหอมได้แต้ม
เอาละครับสกอร์แรกมาเลยครับกอเลียนะครับนี่ครับสะกดภาษาอังกฤษครับ KOLIE นะครับ ขึ้นทำแต้มให้กับทีมไปก่อนครับ1-0ครับเนียมหอมครับ วันนี้ต้องบอกว่าผู้จัดการทีมครับคุณตู่ครับยกทีมงานครอบครัวมาเชียร์ติดขอบสนามเลยครับสำหรับทีมเนียมหอมครับ
1-0
1-0ครับ โหบนต้นชาลีครับ เสิร์ฟในจังหวะนี้ครับมาที่ทางด้านหนองหลอดครับจับ 1-2 ชงตะกร้อเนียนจริงๆครับแต่ว่าโดนบล็อกของกัวเลียครับแล้วก็โกโบให้กับกัวเลียครับ
โอ้โหนี่ครับ
ใจพี่ใจน้องเลยครับ
เนียมหอมได้แต้ม
สุดจริงๆครับ
งานนี้
ดูนะครับผมว่าเป็นอีกหนึ่ง ตัวชงหน้าขวาที่ถนัดซ้ายนะครับจากบ้านประขามอีกแล้วนะครับ เจ้าหลอดประขามนะยกขึ้นมาลูกเมื่อสักครู่นี้เตะทัดบล็อกของกอเลียนะครับแล้วก็ 100% เลยครับกอเลีย ลูกถึงหน้าเน็ตครับ
ทั้งคู่ที่อายุ 17 ปีนะครับสุธารัตน์เทียมธนงแล้วก็ทรงพลภูขำครับของทีมวานรพิฆาตครับ
ก็ถือว่าได้ยืนคู่กันหลายแมตช์แล้วนะครับคู่นี้นะครับน้องๆนะครับ
โอ้เลยคิดดูมาเจอกับรุ่นพี่ครับใจนี่ต้องสุดๆจริงๆครับถือว่าเป็นน้องเล็กสุดด้วยนะวันนี้ที่มาครับ
โอ้โห ใช่ครับ คือต้องบอกว่า ที่เจอกันวันนั้นเนี่ยที่พลิกชนะได้ที่เมืองพลเนี่ย
ครับ
คือเป็นพี่บอลนะครับยืนคุมให้นะ แต่วันนี้ อยู่กันเอง2คนแล้วครับต้องดูครับว่า
พร้อมครับ
จะทำได้ดีแค่ไหนครับ
2-0
สกอร์2-0ครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ โอมนต้นชาลีครับแล้ววางหยอดมาครับตลอดเข้าสอแล้วยกขึ้นมาลูกนี้ทรงพลภูขำครับ โอ้โห
วานรพิฆาตได้แต้ม
ลูก ต้องบอกว่าลูกจับแล้วชงของทางด้านสุธารัตน์เทียมธนงครับเนียนมากเลยครับโอ้โหนิ่งเหลือเกินครับ โอ้โหชงให้กับทรงพลภูเขาฟาดลงไปครับ
เอาเลยครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟครับ
1-2
1-2ครับแต้มแรกมาแล้วครับ แล้วเปิดโอ้เสิร์ฟลูกนี้หลุดออกด้านข้างไปครับ
ออกไปเลยครับ
ดีนะครับ
เนียมหอมได้แต้ม
ความสำคัญในลูกเสิร์ฟนี้มีส่วนด้วยนะครับกับแต้มนะครับที่จะได้มาครับ ทางฝั่งของกัวเลียแล้วก็โกโบนี้ไม่ต้องสืบนะครับว่าลูกเสิร์ฟดีขนาดไหนครับนี่คือ
3-1
ลูกเสิร์ฟระดับประเทศเหมือนกันครับและลูกนี้เสิร์ฟออกหลังก่อนครับ <laughs> ยังไม่มาครับลูกเสิร์ฟลูกนี้
ก็ต้องบอกว่าถนัดเล่นในประเภท double แล้วก็เหลี่ยมแปรอยู่แล้วนะครับผม สำหรับกอเลียแล้วก็โกมลนะครับ จังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ของวานอนพิฆาตครับ
2-3
สกอร์2-3ครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้มาซ้าย แล้วยกกลับเข้ามาจังหวะขึ้นเทคโอ้โ
สุดจริงๆ
เนียมหอมได้
ห
ครับ
แต้ม
มาแบบดุเดือดเลยครับกอเลียกระโดดขึ้นเตะลูกนี้ครับ
เตะแบบพี่ถึงใจน้องเตะแบบน้องถึงใจพี่แหละครับคู่นี้
โอ้โหดูครับ กดใส่เต็มข้อเลยครับ
หน้าตายังดีเหมือนเดิมครับวัยรุ่นรังสิตครับ
4-2
4-2 ครับนำอยู่2คะแนนครับในช่วงต้นเกมครับโกบนเสิร์ฟมาครับยังเปิดได้ครับน้องเตยให้กับน้องหลอดชงหนีบล็อกลูกนี้โอ้โดนเกี่ยวแล้วครับมาจังหวะนี้ครับกอแล้วกดโกบนครบครับโอ้โหชัดเจนครับลูกนี้ชี้จุดลงนะครับ
ดี เนียมหอมได้แต้ม
เอาเลยครับมีสายให้เห็นแล้วครับจังหวะการยกลูกนี้ครับหลุดออกด้านข้างแล้วต้องแก้ไขครับทำให้ก็ 100% เลยครับรุ่นพี่ โกมลกับกอเลียครับ
5-2
5-2ครับ เอาเลยครับตัดมาแล้วเปิดหลังเท้าครับยกขึ้นมาลูกหนีกับเราเทคตัวขึ้นเตะเอาแล้วติดหลังเท้ายังได้อยู่แก้ไขครับโกมลแต่เข้ามาครับเปิดหนึ่งครับหลอด ยกเข้ามาให้กับทรงพลภูขำครับ
ออก
ออกไปเองครับ
โอ้ บิดหน้าซ้ายลูกนี้เนี่ยถามว่าบิดสวยไหมสวยนะครับจังหวะการขึ้นเตะ
คือจังหวะทำของเจ้าตัวนี้แน่นอนแหละต้องหนีบล็อก
ใช่ครับ
เพราะว่าเห็นบล็อกซ้ายของทางด้านกัวเลียแล้วครับ
โอ้โหแล้วบิดหนีครับแต่ว่ามันเยอะไปหน่อยครับทำให้หลุดออกด้านข้างไปครับ
6วานรพิฆาตขอเวลานอก
เอ้า ขอเวลานอกครับเนี่ย ทาง
ต้องเบรกเกมก่อนเลยครับอาจารย์เต๋า
ครับผมแฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านครับ1ไลค์1แชร์ครับ Facebook Live Thai PBS ครับแล้วก็ YouTube Channel Thai PBS ครับในช่วงเช้าครับร่วมส่งคอมเมนต์เข้ามาครับคุณเทพทวัฒน์นาฬิกาบอกว่าเชียร์พี่ค่ะแต่ส่งกำลังใจให้น้องๆสู้ๆครับพี่ก็คือทางด้านทีมเนียมหอมนี่นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็น้องก็คือทีมวานรพิฆาตนะครับ FC อาร์ตท่าเรือถามมาว่าพี่อาร์ตได้มาเปล่าครับแม่น่าจะติดใจตั้งแต่สัปดาห์แรกนะเฮียมาครับ
สนามนี้ไม่มานะครับ
นักกีฬาเข้าที่
ก็เป็นการแก้เกมนะครับของอาจารย์เต๋านะครับผม เชษนะจากท่าขอนยางพิทยาคมนะครับ
6-2
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งศิษย์เอกของ อาจารย์หน่องนะสกุลชัยดับโศกนะครับวันนี้ไม่ได้มาด้วยตัวเองนะครับเปิดครับ ยกขึ้นมาแล้วจังหวะการขึ้นเทคตัวเตะลูกนี้ยัดบล็อกเลยครับ
วานรพิฆาตได้แต้ม
ต้องสู้แล้วนะครับทรงพลภูขำครับ ปีที่แล้วนี้ได้แชมป์ในประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีครับประเภทตะกร้อดับเบิลนี้นะครับที่ไทยพีบีเอสซูเปอร์แมตช์นี้ครับ คู่กับน้องป่านนะครับ
3-6
3-6 ครับ ทรงพลภูขำเสิร์ฟไปยังเปิดหัวได้ครับทางด้านโกบลเด่นๆครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหนี่ครับ
โอ้โห
เนียมหอมได้แต้ม
บล็อกขวาพี่เตะฉีกซ้ายครับถ้าบล็อกซ้ายบล็อกซ้ายพี่เตะฉีกขวาครับโอ้โห โกมลเตะกอเลียเตะวันนี้ครับดูครับพอเห็นบล็อกซ้ายปุ๊บบิดออกหน้าขวาเลยครับ
7-3
วัยรุ่นรังสิตยังนำอยู่ครับทีมเนียมหอมครับเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับอ้าวพลาดครับ
เนียมหอมได้แต้ม
เอาเลยครับโดนจังหวะเกมเสิร์ฟเจาะลงเท้าลูกนี้เปิดดุดเลยครับ ลองดูเกมเสิร์ฟต่อเนื่องของ
8-3
กอเลียอะไรครับ8-3ครับขึ้นนำอยู่ถึง5แต้มครับแล้วเสิร์ฟมาเข้าช่องกลางลูกนี้หลุดออกด้านหลังไปครับ
ออก
ดูเหมือนว่าโกเลียนี้
วานอพิฆาตได้แต้ม
พยายามที่จะหาจังหวะการเสิร์ฟอยู่นะครับยังไม่ได้เน้นในลูกเสิร์ฟเท่าไหร่นะครับ
ต้องดูเลยครับว่าจะกดดันจากเกมเสิร์ฟได้ไหมครับ
4-8
4-8ครับ ตามอยู่ถึง4แต้มครับแล้วเสิร์ฟไปลูกนี้ครับเปิดหัวผมมนยก จ่ายขึ้นมาแล้วก็ 100% ครับ
เนียมหอมได้แต้ม
กอเลียนี่หนุ่มเหนือใช่ไหมพี่
เชียงรายครับเป็นลูกครึ่งนะ
เชียงรายใช่ไหมครับเอาละครับอ๋อ
ลูกครึ่งแม่ เป็นคนเชียงรายพ่อน่าจะเป็นคน ทางภาคเหนือเชียง
อ๋อ
ครับ
คือผมเห็นน้องอยู่อะไรนะพญาเมงรายใช่ไหมครับ
9-4
ใช่ใช่ใช่ครับถูกต้องครับคะแนนอยู่ที่
เห็นเจ้าตัวเนี่ย
9-4ครับแต่ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาตะกร้อที่ มีรูปร่างหน้าตาดีนะครับสำหรับบัวเลียนะครับกรกฎกุมภพนะครับโอ้เกี่ยวหลังเท้า
เสียตกพื้น
กรรมการบอกว่าตาเร็วกว่าครับตกพื้นไปแล้วครับยิ้มเลยครับเจ้าตัวครับ โกโบต้นชาลีครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อเจ้าทิวนะ
ใช่ครับ
5-9
แล้วยกขึ้น มาลูกนี้โอ้โห
เนียมหอมได้แต้ม
มากครับ คู่นี้ก็เข้าขากันดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ผมบอกดูแล้วครับกัวเลียที่พยายามคือเตะไปให้น้องน้องบล็อกเลยครับ ว่าสุดเหลือเกินครับ เอาละครับ
10-5
ทีมเดียมหอมครับนับอยู่5คะแนนครับกรกฎกบพบเสิร์ฟมาเปิดหลังเท้าเสียอีกแล้ว
หลุดอีกแล้วครับ เตยครับ
2ครั้งแล้วครับ
โดนจังหวะการเสิร์ฟเจาะแล้วหลุดครับ
นักกีฬายืนเส้นหลัง เปลี่ยนแดน
เรียนแดนนะครับ 11-5 นะครับตอนนี้ทีมที่ผ่านเข้ารอบรองไปนะครับ3ทีมนะครับมีราชนาวีมหาวิทยาลัยปทุมธานีครับหนองบัวแคเดมี่ขอนแก่นครับแล้วก็นครสวรรค์ซัพพลายครับ
เข้าที่ครับ
ก็ต้องมาดูครับว่าแชมป์เก่าอย่างทีมเนียมหอมครับโดยผู้จัดการทีมครับคุณตู่นะครับ จะสามารถผ่านเข้าสู่
11-5
รอบต่อไปเป็นทีมสุดท้ายหรือไม่ครับ 11-5 ครับ คะแนนอย่างนี้ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสอยู่ครับและลูกทำต้องมาแล้วครับ
วานอพิฆาตได้แต้ม
วารอนพิฆาตนะครับ
นี่เลยครับผมความละเอียดของน้องๆครับผม ยังละเอียดไม่เท่าพี่ๆนะครับแต่ตอนนี้ บอกว่าต้องเอาความตัวเองกลับมาให้ได้ก่อนนะครับน้องๆนะครับ
6-11
6-11ครับเสิร์ฟมาเจาะซ้ายโอ้โห โกมลก็แน่นเหลือเกินครับ โอ้เสิร์ฟดีนะลูกเมื่อสักครู่ครับเสิร์ฟดีนะ
เนียมหอมได้แต้ม
ใช่ครับ
พี่ เสิร์ฟดีนะ
เสิร์ฟดีนะถูกต้องครับ
หลอกหน้าเท้าลูกเมื่อสักครู่นี้แล้วออกซ้ายสุดด้วยครับ
แต่โกโบนิต้องบอกว่าเดี่ยวนะครับวันนี้มาเดี่ยวครับ
โอ้โห แต่พี่โกมลไม่มีสายให้น้องเห็นเลยครับ
ใจพี่ใจน้องนะครับ
12-6
12-6 ครับเจ้าทิวครับโกบนต้นชารีครับเสิร์ฟยอดมากครับลูกนี้ยังเปิดหลังเท้าและชงขึ้นมาหน้าตาข่ายส่งบนภูเขาเตะเสียอีกแล้วครับ
เนียมหอมได้แต้ม
โอ้โหเตะลูกนี้ลูกดอกด้านหลังไปครับเป็นแต้มของทางฝั่งเนียมหอมครับ
โอ้ ยังมีผู้เล่นสำรองอีกหนึ่งคนนะครับวิทยวัฒน์ใจแก้วครับน้องบอสครับ ภาพของยาง
โกมลนี่จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาจากขอนแก่นนะครับ
ครับ
เป็นนักกีฬาจังหวัดขอนแก่นเช่นเดียวกันนะโกมลนะครับ13ครับแล้วแต่เปิดครับ
13-6
หลอดโอ้โหยกขึ้นมา โอ้เกี่ยว โกมล โอ้โหดู
โอ้โห นึก
วานร
ครับจังหวะ
ว่าจะไม่
พิฆาตได้
การไล่
ให้น้องโหด
แต้ม
โอ้จะเอาทุกอย่างจากน้องเลยนะเนี่ย
จริงๆเกี่ยวโหดมาก
ต้องบอกว่าเกี่ยวเธอได้พี่เกี่ยวครับตอนนี้งานนี้โกบนเกี่ยวอย่างเดียวครับ
โอ้โหดูครับ ปิดเกี่ยวซ้ายแล้วดูครับวิ่งไปยกโอ้โหยกกลับเข้าไป ดีนะก็เลี้ยงกระโดดแตะลูกนี้ติดเน็ตครับ
7-13
7-13ครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ หลอดเสิร์ฟมาหน้าขวาครับก็จะเปิดโกมลยกขึ้น มาครับแล้วก็เทคตัวเตะครับ
เนียมหอมได้แต้ม
คือต้องบอกว่า ไม่มีที่ลงเลยนะครับไม่รู้ว่าจะไปหาจุดไหนที่ใดนะครับในการเสิร์ฟของทีมวานรพิฆาตครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าผ่านมาถึงช่วงกลางเกมแล้วนะครับผมทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายทั้ง3ทีมของเราเนี่ยมีราชนาวีม.ปทุมนะครับผม
ครับ
14-7
หนองบัวแคเดมี่นะครับแล้วก็นครสวรรค์ซัพพลายนะครับ โห น่าจะสนุกนะครับผมรอบ 4ทีมสุดท้ายนะครับ
ดูแต่ละทีมที่เข้าไปเนี่ย
ครับ
แต่ละทีมที่ผ่านเข้าไปนะครับ
ต้องบอกว่าเตะโหดๆบล็อกดีๆทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โหคิดดูดิเก่งบอลบล็อกได้ทั้งคู่
ครับ
พี่นัท
8-14
พี่บอลก็บล็อกได้ทั้งคู่เหมือนกันครับ
8-14 ครับแต้มในตอนนี้ครับ
ยกขึ้นมาลูกนี้แล้วจังหวะการเทคตัวขึ้นเตะครับ
เนียมหอมได้แต้ม
ราชนาวีม.ปทุมก็น้องบีทกับน้องแคนใช่ไหมครับ
ครับผม
น้องบีทน้องแคน ก็เล่นดีเช่นเดียวกันครับ
ต้องบอกว่า ครับสำหรับทีมวานรพิฆาตครับโดยทางด้านอาจารย์หนุ่มวรวุฒิบำเพ็ญผู้จัดการทีมครับแล้วก็ผู้ฝึกสอนครับอาจารย์สมิชัยดับโศกครับ
วานอพิฆาตขอเป็นตัวผู้เล่นครับ
ครับ
ที่นำทีมมาก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ครับแล้วก็มีการเป็นตัวผู้เล่นแล้วนะครับเอาใครลงครับตอนนี้
พร้อม
ส่งน้องบอสมาครับวิทยวัฒน์ใจแก้ว
น้องบอสครับ
15-8
ครับมาแทนน้องหลอดครับ
น้องบอสกับ เปิดครับ ยกเข้ามาลูกนี้ครับโอ้โห
วานรพิฆาตได้แต้ม
ลูกนี้เป็น ผ้าขนยางร้อยนะครับ
เอาครับผมแม่ต้องบอกว่าวัยรุ่นรังสิตครับ
9-15
ปีนี้ไม่ได้มาในทรงผมที่ ยอดฮิตครับแต่ว่าก็ ยัง
เนียมหอมได้แต้ม
ดูดีเหมือนเดิมครับเมื่อลูกเสียบของน้องบอสครับวิทยวัฒน์ใจแก้วนี้ออกหลังไปนะครับวานรพิฆาตเสียแต้มไปกับทีมเยี่ยมหอมนะครับ
เอาเลยครับ
16-9
16-9 ครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับแล้วหน้าซ้ายเปิดยังได้อยู่ครับยกขึ้นมาให้กับทรงพลภูขามโอ้โห ดูจังหวะการขึ้นบล็อกครับลูกเมื่อสักครู่นี้เป็นไงครับ
พิฆาตได้แต้ม
โกมลต้นชาลีครับ
เอาละครับ ครับดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนเอาสุธารัตน์เทียมธนงครับเจ้าหลอดครับออกไปพักก่อนนะครับส่งทรงพลภูขำลงมาคู่กับทางด้านน้องบอสครับวิทยวัฒน์ใจแก้ว
10-16
10-16 ครับ ทรงพลภูขำเสิร์ฟมาลูกนี้ลูกเสิร์ฟยังไม่มาเลยครับ
ต้องมาสิ่งที่ต้องละเอียดคือเกมรับเลยครับตอนนี้ครับต้องให้เสียน้อยที่สุดครับ
ความมั่น
17-10
ดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับเจ้าทิว โกมลครับตัดหยอดเปิดครับแล้วมันจงชงขึ้นมาลูกนี้ได้เตะช็อตแล้วครับ
วานรพิฆาตได้แต้ม
กลัวเลี้ยนี่ไม่ได้ไปบล็อกหรือว่าไม่อยากจะบล็อกหรือยังไง
คือดูแล้วครับถ้าน้องเตะตรงกลางเนี่ยเจ้าตัวน่าจะกระโดดเทคแต่ว่าลูกเมื่อสักครู่นี้จังหวะบล็อกหนีครับ
11-17
มันต้องวิ่งไปตามเลย
ใช่ครับคือถ้าไปก็ทันแหละแต่ว่าจะแบบจะโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเปอร์เซ็นต์โดนน้อยครับ
เอาลูกชัวร์ไว้ก่อนครับอย่าง
โอ้แต่ดู
นี่ครับ
นี้ครับ
จังหวะการดึงเตะ
เนียมหอมได้แต้ม
ตอนเลี้ยดึงแบบนี้ดึงสวยมากเลยครับ
นี่ครับสุดหล่อนะครับเป็นดาราได้แบบได้เลยนะครับไม่ต้องอะไรมากครับเล่นกีฬาครับทำให้ดูดีอย่างนี้ครับ
18-11
18-11 ครับ เกมเสิร์ฟมาหน้าขวายังเปิดได้อยู่ครับแล้วยกขึ้นมาจังหวะขึ้นเตะลูกนี้เอาเลยครับดูเหมือนว่าจังหวะเกมทำเนี่ย
วานรพิฆาตได้แต้ม
จะมาแล้วเหมือนกันนะครับผมวานรพิฆาตครับน้องเตย
จะมาช้าไปหรือเปล่าครับน้องเตยครับเพราะว่าเนียมหอมไป18แล้วครับตอนนี้
มาช้าไปนั่นดีครับ
อีก3แต้มจากเกมเลยครับ21คะแนนนะครับจบ
เอาเลยครับมาดูจังหวะการเสิร์ฟครับ
12-18
12-18 ครับระยะห่างโอ้ วันนี้น้องเตยเตะเนี่ยถือว่า ดีนะเตะดีนะครับจังหวะการเตะแต่ว่าลูกเสิร์ฟเสียเยอะนะครับ
ครับ
คือดูเหมือนว่าน้องขาดความมั่นใจไปเยอะเลยนะ
เสียเกมเสิร์ฟ ใช่ใช่ใช่
19-12
19-12 ครับจะขึ้นแท่นได้หรือไม่ครับโกบนต้นชาลีเตี้ยเต็งต่ำเอาแล้วครับจับ 1-2 ครับยังได้ครับส่งบนภูเขาครับว่าไง ได้แต้มครับ
ได้อยู่ครับ
วานรพิฆาตได้แต้ม
ยังอยู่ครับผม ดูจังหวะการเทคตัวเตะลูกนี้ครับ เอาเลยครับมาดูจังหวะการเสิร์ฟครับ
13-19
13-19 ครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้วางหลังมาเปิดหนึ่งครับแล้วยกขึ้นเทคตัวเตะโอ้โห
เนียมหอมได้แต้ม
ขึ้นแท่นเลยครับ
จริงๆครับแม่แฟนๆ
ต้องการเพียงแค่แต้มเดียวเลยครับตอนนี้
ใช่ครับแฟนๆคุณซีเจนะน่าจะเป็นคนต่างประเทศบอกว่ากรกฎกมลภพ number one player Bangkok โอ้โห University ผมถูกหรือเปล่า
อีกแต้มเดียวเกม 20-13
อยู่ในซิตี้ไม่มีพี่
อ๋อไม่มี
ยังได้อยู่ครับไม่ยอมครับวานอนพิฆาตครับ
ใช่ครับก็ถือว่าในวัย 17 ปีนะครับผมถ้าในกีฬานักเรียนเนี่ยก็ต้องบอกว่า แชมป์นี่น่าจะหลายรายการแล้วเหมือนกันนะครับ
14-20
ตัวเลี้ยงเคยติดทีมชาตินะครับเยาวชนทีมชาติไทยครับนักเรียนอาเซียนสกูลเกมด้วยนะครับ เอาละครับแล้วก็ มหาวิทยาลัยอาเซียนด้วยครับ
ดูดิครับ เพราะว่าถ้าดูจากในประวัติน้องๆแล้วเนี่ย
เนียมหอมได้แต้ม 21-14 เกม
แชมป์ตะกร้อคู่
นักกีฬายืนเส้นหลัง
ครับ
กีฬานักเรียนรุ่นอายุ 17 ปีนะครับ
ผลการแข่งขันเนียมหอมชนะด้วยคะแนน 21-14
ใช่ครับ วันนี้นะครับก็เป็นทางด้านเนียมหอมครับชนะวานอนพิฆาตไปด้วยสกอร์